การยอมอาจจะไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป แต่การยอมอย่างคริสเตียนให้ผลดีอย่างแน่นอน พระวจนะของพระเจ้าวันนี้มาจากพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบเจ็ด โดยมีหัวข้อว่ายอมเพื่อเติบโตในพระเจ้า คำว่ายอมเป็นคำที่ผมเองก็ไม่ค่อยชอบครับ แล้วผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบด้วย เพราะคำว่ายอมสื่อถึงความหมายที่เราต้องตกเป็นเบี้ยล่าง ยอมพ่ายแพ้หรือเสียประโยชน์อะไรในบางอย่าง ไม่มีใครอยากอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นหรอกครับ เพราะดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องดีกับเราแน่นอน แต่แต่ผมเองก็เชื่อว่าเราทุกคนเคยอยู่สถานการณ์แบบนั้น สถานการณ์ที่คิดว่าเอ๊ะเราไม่ได้เป็นคนผิด ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เรา ทำไมเราจะต้องยอม ยอมสิ่งเหล่านี้ด้วย ถ้าเราต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น เราต้องยอมเรื่องอะไร เราต้องยอมแค่ไหน เราต้องยอมไปทำไม ผมคิดว่าพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบเจ็ดจะให้คำตอบเหล่านั้นแก่เราบ้าง แน่นอนครับ การยอมไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป แต่การยอมอย่างคริสเตียนให้ผลดีอย่างแน่นอน ให้เราเปิดไปพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันครับ ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบเจ็ด โดยผมจะอ่านจากฉบับอมตะธรรมร่วมสมัย นะครับ ให้เราเปิดพระคัมภีร์ไปด้วยกันครับ ไม่ว่าจะในมือถือหรือในแอปนะครับ ให้เราดูในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบเจ็ด ใจความของพระวจนะของพระเจ้ามีดังนี้ เพื่อนที่รัก ผู้ที่อยู่ในฐานะคนต่างด้าวและคนแปลกหน้าในโลกนี้ ข้าพเจ้าวิงวอนท่านให้ละทิ้งตัณหาชั่วซึ่งต่อสู้กับจิตวิญญาณของท่าน จงดำเนินชีวิตให้ดีเมื่ออยู่ในผู้ไม่นับถือพระเจ้า เพื่อเมื่อเขากล่าวหาว่าท่านทำผิด เขาก็จะเห็นการดีของท่านและถวายเกียรติแด่พระเจ้า ในวันที่พระองค์เสด็จมาหาเรา โดยเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า พวกท่านจงยอมอยู่ใต้อำนาจการปกครองทั้งปวงที่ตั้งขึ้นในหมู่มนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ในฐานะผู้มีอำนาจสูงสุด หรือบรรดาผู้ว่าการซึ่งกษัตริย์ส่งมา เพื่อลงโทษผู้กระทำผิดและยกย่องผู้กระทำดี ข้อที่สิบห้าครับ เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า ที่จะทำให้พวกท่านสงบปากคำของคนโง่ด้วยการกระทำดี จงดำเนินชีวิตอย่างเสรีชน แต่อย่าใช้เสรีภาพของท่านเพื่อเป็นข้ออ้างกลบเกลื่อนความชั่ว จงดำเนินชีวิตอย่างทาสของพระเจ้า คือให้เกียรติทุกคนตามสมควร คือจงรักพี่น้องในพระคริสต์ จงยำเกรงพระเจ้า จงถวายเกียรติแด่กษัตริย์ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ โมทนาพระคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์กับพระวจนะของพระเจ้าที่ทรงถ่ายทอดให้กับถึงเราเองทั้งหลาย ขอให้ถ้อยคำเหล่านี้ที่เป็นถ้อยคำที่ดูเหมือนจะยากแก่ความเข้าใจในบางครั้ง จะกลับมามีความหมายกับเราเองอีกครั้งด้วย อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบเจ็ดเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของเนื้อหาในพระธรรมหนึ่งเปโตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบสอง ถ้าเราสังเกตครับในพระธรรมหนึ่งเปโตรตั้งแต่บทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งจึงบทที่สองข้อที่สิบเนี่ยบรรยายถึงฐานะสถานภาพเอกลักษณ์หรือสิทธิพิเศษของคนต่างชาติซึ่งได้แก่คุณและผมเองเนี่ยแหละครับที่ได้รู้จักพระเจ้าผ่านทางพระเยซูการที่เราเองได้กลายมาเป็นประชากรของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าในหนึ่งเปโตรบอกว่าฮะครั้งหนึ่งพวกท่านไม่ได้เป็นประชากรของพระเจ้าแต่บัดนี้ท่านเป็นประชากรของพระเจ้าแล้วครั้งหนึ่งพวกท่านไม่ได้รับพระเมตตาแต่บัดนี้ท่านได้รับพระเมตตาแล้ว แล้วเมื่ออ่านมาเรื่อยๆครับในส่วนแรกตรงเนี้ยมาจบด้วยข้อความในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่เก้าที่บรรยายถึงสถานะใหม่ของเราทั้งหลายเมื่อเราเองได้รับพระเมตตาของพระเจ้า หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อเก้าบอกว่าแต่พวกท่านเป็นประชากรที่พระเจ้าได้ทรงเลือกสรรเป็นปุโรหิตหลวงเป็นชนชาติบริสุทธิ์เป็นพลเมืองของพระเจ้าเพื่อท่านจะได้ประกาศพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผู้ทรงเรียกท่านออกจากความมืดเข้าสู่ความสว่างอันล้ำเลิศ ดังนั้นเองครับในหนึ่งเปโตรบทที่สองตั้งแต่ข้อที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปจนถึงบทที่สี่ข้อที่สิบเอ็ด จึงเป็นการแตะประเด็นเนื้อหาหลักๆที่บอกว่าในฐานะประชากรของพระเจ้าเหล่านี้ในฐานะที่คุณและผมเป็นประชากรของพระเจ้าเราควรจะทำตัวอย่างไร เราจะดำเนินชีวิตอย่างไรท่ามกลางคนส่วนใหญ่ท่ามกลางชุมชนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้า แล้วผมคิดว่านี่ไม่ใช่ปัญหาของแค่ผู้เชื่อในตุรกีเท่านั้นครับดูโลกรอบๆตัวเราคริสเตียนคนไทยทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ที่เชียงใหม่กรุงเทพหรืออยู่ที่ไหนก็ตาม หรือที่จริงรวมทั้งเมืองใหญ่ๆทั่วโลก เราคือคนส่วนน้อยที่อยู่ท่ามกลางประชากรส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่ประชากรของพระเจ้า ดังนั้นครับในพระธรรมของพระเจ้าในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบสองจึงตอบเรื่องนี้ด้วยการให้หลักการที่สำคัญ ว่าง่ายๆครับหลักการนี้ก็คือยอมที่จะดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อแม้โลกข้างนอกจะเลวร้าย ลองไปดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันครับในข้อที่สิบเอ็ดเพื่อนที่รักผู้ที่อยู่ในฐานะคนต่างด้าวและคนแปลกหน้าในโลกนี้ข้าพเจ้าขอวิงวอนท่านให้ละทิ้งตัณหาชั่วซึ่งต่อสู้กับจิตวิญญาณของท่าน แล้วข้อสิบสองบอกว่าจงดำเนินชีวิตให้ดีเมื่ออยู่ในหมู่ผู้ไม่นับถือพระเจ้าเพื่อเมื่อเขากล่าวหาท่านทำผิดเขาก็จะเห็นการดีของท่านและถวายเกียรติแด่พระเจ้าในวันที่พระองค์เสด็จมา ดังนั้นครับประการแรกความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้ารวมทั้งฐานะและสิทธิประโยชน์ต่างๆไม่ได้เป็นข้อยกเว้นที่จะทำให้พวกเราเองไม่ยอมรับสิทธิอำนาจของคนที่จะไม่เชื่อพระเจ้า ประการที่สองครับพวกเราเองจำเป็นจะต้องรักษาอัตลักษณ์ของเราเองในฐานะประชากรบริสุทธิ์ของพระเจ้าชนชาติของพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ โดยการเตรียมพร้อมที่จะรับผลที่จะเกิดขึ้นถ้าจำเป็น นั่นคือการทนทุกข์อย่างไม่ยุติธรรมโดยไม่ตอบโต้ ยอมรับสิทธิอำนาจ แต่ต้องสัตย์ซื่อและไม่ตอบโต้ และนี่ครับคือหัวใจของการยอมเพื่อเติบโตในพระเจ้า หลักการนี้เองครับถูกนำใส่ในบริบทต่างๆ ในความสัมพันธ์ต่างๆ ที่คนจะเจอในยุคสมัยต่างๆ ถ้าเราสังเกตครับบทที่สองข้อที่สิบสามถึงข้อที่สิบเจ็ดพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลหรือผู้ปกครองเราหรือผู้ที่มีอำนาจ ข้อสิบแปดถึงข้อยี่สิบห้าพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างนายนายจ้างหรือสมัยก่อนครับก็คือนายทาส บทที่สามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดพูดถึงความสัมพันธ์กับคู่สมรสที่ไม่เป็นคริสเตียน บทที่สามข้อที่แปดถึงข้อที่สิบสองพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนกับของพระเจ้าเอง ดังนั้นถ้าเรามีภาพแบบนี้ครับผมคิดว่าเราจะอ่านพระธรรมหนึ่งเปโตรได้อย่างมีความเข้าใจและเห็นการเคลื่อนไหวทิศทางของเนื้อหาความสัมพันธ์ของเนื้อหามากขึ้น ให้เรากลับมายังพระวจนะของพระเจ้าครับ เพราะผมคิดว่าเรื่องที่สำคัญวันนี้ ในพระวจนะที่เราเองอยากจะศึกษาวันนี้ในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบเจ็ดพูดถึงประเด็นที่สำคัญมากและเราเองหลายคนเองอาจจะไม่มีความเข้าใจนั่นคือเรื่องการยอม เรายอมไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ เรายอมไม่ใช่เพราะเราสู้ไม่ได้แต่เรายอมเพราะเรามีสิ่งที่สำคัญสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ารอเราอยู่ เพราะการยอมเป็นเครื่องหมายบอกถึงความเติบโตความเข้มแข็งความเป็นผู้ใหญ่ของเรา แต่ข้อจริงๆครับพูดตรงๆแม้แต่ผู้ใหญ่หลายคนครับเราเองเรียนรู้ที่จะยอมไม่เป็น หลายครั้งเรารู้สึกว่าเราต้องเอาชนะแม้ว่าบนชัยชนะนั่นเองจะแลกมาด้วยความ เสียหายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ความรู้สึกหรือแม้แต่ความเสียหายจริงๆก็ตาม ในวันนี้ครับหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบเจ็ดผมอยากจะสรุปประเด็นง่ายๆสามเรื่องเพื่อให้เข้าใจได้ในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับคำว่ายอมด้วยกัน ประการแรกครับยอมรับฐานะใหม่ ประการที่สองยอมรับแนวปฏิบัติใหม่ ประการที่สามครับยอมรับแรงจูงใจใหม่ ฐานะใหม่แนวปฏิบัติใหม่แรงจูงใจใหม่ ให้เราไปดูด้วยกันครับ ยอมรับฐานะใหม่ เพื่อนที่รัก ผู้ที่อยู่ในฐานะคนต่างด้าวและคนแปลกหน้าในโลกนี้ ข้อสิบหกครับอาจารย์เปโตรพูดกับเราชัดว่าให้ได้ยอมเติบโตเพื่อจะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเพราะเราเองมีฐานะใหม่แล้วฐานะที่เราเองอาจจะไม่รู้ตัวนั่นคือคนต่างด้าวและคนแปลกหน้าในโลกนี้ คนต่างด้าวคือใครครับคนต่างด้าวคือคนต่างชาติที่มาพำนักพักอาศัยอยู่ในชาติของคนชาติอื่น คนแปลกหน้าคือใครล่ะครับคือคนที่แวะมาหาเป็นเพียงชั่วคราว คำเหล่านี้เองครับถูกใช้หลายครั้งในพระธรรมหนึ่งเปโตรโดยครั้งแรกใช้ในบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองอยู่ที่บทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ด คำนี้เองถูกใช้ในพระคัมภีร์ตั้งแต่ปฐมกาลบทที่ยี่สิบสามข้อสี่ เมื่ออับราฮัมบอกกับคนฮิตไทว่าตนเองเป็นคนต่างด้าวเพราะช่วยขายที่ดินในพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นสุสานฝังศพด้วย ดังนั้นครับเปโตรกำลังยืนยันกับเราว่าเรากำลังดำเนินรอยตามบรรพชนแห่งความเชื่อด้วยการย้ำฐานะของเราว่าเราคือประชากรที่พระเจ้าทรงเลือกสรร เป็นพลเมืองของพระเจ้าผู้บริสุทธิ์การเป็นพลเมืองของโลกนี้ครับหรือประเทศนี้เป็นเพียงฐานะรองฐานะหลักของเราเองคือเราเป็นพลเมืองของพระเจ้า คุณและผมเป็นคนไทยก็จริงครับแต่ความเป็นคนไทยของเราเป็นอะไรที่อยู่ในลำดับที่สองลำดับแรกของเราเองก็คือเราเป็นประชากรของพระเจ้าเราเป็นคริสเตียนเราเป็นคนของพระองค์ เราเป็นคนของอาณาจักรของพระเจ้าไม่ใช่คนของอาณาจักรโลกนี้เราเป็นประชากรสวรรค์ไม่ใช่ประชากรของโลกนี้ แต่อย่างที่เราเองเข้าใจครับในฐานะคนต่างด้าวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรามักจะถูกคนในพื้นที่ปฏิเสธหรือมีปฏิกิริยาไม่ว่าจะเบื้องต้นง่ายๆไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะพูดคุยด้วยหรืออย่างรุนแรงจนถึงขั้นต่อต้านต่อต้านทำร้ายอย่างที่เราเองเห็นในหลายๆประเทศหรือบางทีที่เราเรียกในภาษาอังกฤษง่ายๆว่าพวก racism ไม่ต้องอะไรครับดูอย่างอากงอาม่าผมคนจีนแท้ๆย้ายมาจากประเทศจีน พูดไทยไม่ได้พูดเสียงดังเวลาใครอื่นคนอื่นเห็นก็จะรังเกียจผมเองยังเติบโตมาด้วยถ้อยคำที่หลายๆครั้งก็เคยได้ยินมาตลอดว่าเราเป็นลูกเจ๊กเราเป็นลูกจีนเราเป็นคนไม่มีสังคมเราเป็นคนที่ไม่มีกิริยามารยาทเราดูเหมือนจะต่ำชั้นกว่าคนบางชนชั้นอยู่เสมอ ด้านหนึ่งครับเราเองอาจจะทำท่าทีที่เราเองถูกปฏิเสธแต่หลายครั้งเราเองเราเองก็ปฏิเสธคนอื่นเช่นเดียวกัน เราเองก็ดูถูกคนอื่นด้วยฐานะบางอย่าง แต่ผมคิดว่าคืออะไรล่ะครับประเด็นเรื่องนี้พระเจ้าไม่ได้ปฏิเสธเราเราคือประชากรของพระเจ้า เพราะนั้นเราเองครับอยู่ในฐานะคนพิเศษของพระเจ้า อยู่ในโลกแต่ไม่เป็นของโลก เราไม่ได้เองวางตัวเป็นคนที่อยู่นอกโลกไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นต่างๆแปลกแยกกับคนอื่นในสังคมไปหมด เราเองผมเชื่อว่าเคยเห็นคริสเตียนบางกลุ่มที่แยกไปเลยพวกนี้จะแต่งตัวอย่างมีเอกลักษณ์ของตนเองไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครอยู่แก่สังคมคริสเตียนของเราเอง แต่ผมคิดว่านั่นก็ไม่ใช่นั่นไม่ใช่ประเด็นของพระเจ้าแต่ขณะเดียวกันครับเราก็จะเจอคริสเตียนบางคนที่ทำตัวเหมือนกับคนในโลกมากเหมือนจนเช่นที่ว่าผมเองก็มองแยกไม่ออกอ๋อตกลงว่าคุณเป็นคริสเตียนด้วยเหรอ ผมเคยเจอคนอย่างนี้เยอะครับพอเขาบอกเขาเป็นคริสเตียนผมก็งงอ้าวเหรอเพราะพฤติกรรมของเขาดูไม่ออกเลยว่าเขาเองเป็นคริสเตียน เพราะเองครับเราเองจำเป็นจะต้องเรียนรู้เราเองจำเป็นจะต้องเข้าใจที่เราจะต้องอยู่ในฐานะประชากรของพระเจ้าในฐานะที่คนต่างด้าวด้านหนึ่งเราอาจจะถูกปฏิเสธเพราะผมเชื่อว่าลึกๆเองเราเองไม่อยากจะถูกปฏิเสธหรอกครับ แต่ผมคิดว่าการถูกปฏิเสธตรงนั้นแลกมาด้วยความมั่นใจว่าเราเองรู้ตัวชัดที่เราถูกปฏิเสธจากคนรอบข้างเพราะเรารู้เรารู้ว่าเราเองอยู่ในฐานะใหม่แล้วเราเป็นพลเมืองของพระเจ้าเราเป็นประชากรของพระเจ้าเราเป็นประชากรสวรรค์ ดังนั้นเราเองจึงเป็น ว่าง่ายๆครับคนต่างด้าวในสังคมที่นี่ ถ้าคุณเองเผชิญปัญหาเหล่านั้นอยู่ ผมอยากให้คุณเรียนรู้กลับมามองความสัมพันธ์แรกสุด พื้นฐานที่สุด และสำคัญที่สุดของเราเองก่อน คุณมั่นใจในความรอด คุณมั่นใจในความสัมพันธ์ที่คุณเองมีกับพระเจ้าหรือไม่ ถ้ามีไม่ต้องกลัวครับ เราคือประชากรของพระเจ้า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเราเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก เพราะเราเองรู้ว่าสุดท้ายสิ่งเหล่านี้ไม่มีค่าอะไรเลยเมื่อเทียบกับฐานะแรกสุดของเรา ประชากรของพระเจ้า ลูกที่พระเจ้ารัก ข้อที่สองครับ ยอมรับแนวปฏิบัติใหม่ เมื่อเราเองเป็นประชากรต่างชาติ เราเองมักจะถูกรังแก ปฏิกิริยาของคนที่ถูกรังแกเป็นไงครับ มักจะต่อต้าน แต่อาจารย์เปาอาจารย์เปโตรเองครับ บอกให้เราเองยอมรับแนวปฏิบัติใหม่ บทที่สิบเอ็ด อ่ะ บทที่หนึ่งครับ โทษทีครับ บทที่สอง ข้อที่สิบเอ็ด ถึงข้อที่สิบสอง พูดกับเราไว้ชัด ในตอนท้ายข้อสิบเอ็ด บอกว่าให้เราเองละทิ้งตัณหาชั่ว ซึ่งต่อสู้กับจิตวิญญาณของท่าน ข้อสิบสอง บอกว่าจงดำเนินชีวิตให้ดี เมื่ออยู่ในหมู่ที่ไม่เชื่อพระเจ้า ดูผิวเผินแล้วครับ เรื่องนี้เหมือนจะเป็นสองคำสั่ง แต่ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องเดียวกัน แต่มองแค่คนละด้าน ด้านซ้ายหรือด้านขวา เพราะคำว่าตัณหาชั่วในที่นี้ครับ ไม่ได้หมายถึงเฉพาะเรื่องเพศ แต่หมายถึงการควบคุมตนเอง ไม่ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ ถ้าพูดในภาษาของอาจารย์เปาโลครับ เรื่องนี้คือเรื่องของคำว่าเนื้อหนังหรือความอ่อนแอ เพราะให้เราเองดำเนินชีวิตให้ดี ชีวิตให้ดีหรือชีวิตที่ดีครับ กับคนบางคนหมายถึงอะไรล่ะครับ ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่เป็นที่นับหน้าถือตา มีบ้านใหญ่โต มีรถ มีฐานะ มีชื่อเสียงในสังคม แต่ผมคิดว่าคำคำนี้เราต้องเข้าใจจากบริบทของพระคัมภีร์ เปโตรเองใช้คำคำนี้มาแล้วครั้งหนึ่งในบทที่หนึ่งข้อที่สิบห้า และคำคำนั้นครับ หมายถึง holy หมายถึงความบริสุทธิ์ หมายถึงการยำเกรงพระเจ้า ดังนั้นครับ ถ้าเราเองจะมีชีวิตในหมู่ที่ไม่ผู้ไม่เชื่อพระเจ้า เราต้องมีชีวิตที่บริสุทธิ์ ถ้าพูดภาษาอีกด้านหนึ่งง่ายๆ ก็คือชีวิตที่ส่องสว่าง เหมือนอย่างที่ในพระธรรมมัทธิวครับ บทที่ห้า ข้อที่สิบหก บอกว่าเรื่องทั้งหลายส่องสว่างอย่างคนภายนอก เพื่อคนทั้งหลายเห็นการดีของเราจะสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาในสวรรค์ มีพระคัมภีร์ตอนทำนองเหล่านี้มากมาย ที่พูดให้เราเห็นชัดว่าในขณะที่ไม่ว่าเราจะเจออย่างไรก็ตาม สิ่งเหล่านั้นต่างๆ จะดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไม่ดีกับเราก็ตาม แต่เรื่องให้เราดำเนินชีวิตที่ดี เพราะเป้าหมายของการดำเนินชีวิตที่ดี เพื่อคนทั้งหลายจะเห็นและขอบคุณพระเจ้า หรือแม้แต่ในที่นี้เองครับ บทที่สิบสอง บทที่หนึ่ง โทษทีครับ บทที่สอง ข้อที่สิบสอง ก็พูดชัดว่า เพื่อว่าเมื่อคนทั้งหลาย หรือเมื่อเขา เมื่อคนทั้งหลายเห็นคนทั้งนอก เห็นว่าเมื่อกล่าวหาว่าเขาเอง หาว่าเราเองทำผิด แต่เมื่อเขาเห็นชีวิตของเรา เห็นการดีของเรา เขาจะทำไมครับ ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ในวันที่พระองค์เสด็จมาหาเรา ดังนั้นครับหลักการที่สำคัญก็คือดำเนินชีวิตที่ดีดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์แม้ว่าโลกจะไม่ดีโลกจะข่มเหงเรา แนวปฏิบัติที่สองที่เราเองจำเป็นจะต้องคิดและต้องทำตามครับ คือเรื่องของการว่ายอมรับสิทธิอำนาจข้อสิบสามบอกว่าโดยเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าท่านจงยอมอยู่ใต้อำนาจการปกครองทั้งปวงที่ตั้งขึ้นในหมู่มนุษย์ไม่ว่าจะเป็นฐานะกษัตริย์ผู้มีอำนาจสูงสุดหรือบรรดาผู้ว่าการที่กษัตริย์ส่งมาเพื่อลงโทษผู้กระทำผิดและยกย่องผู้กระทำดี ก่อนอื่นผมคิดว่าเราเองจะต้องเข้าใจบริบทที่อาจารย์เปโตรพูดถึงครับในสมัยนั้นครับการข่มเหงที่มาถึงคริสเตียนไม่ได้มาเกิดจากเรื่องง่ายๆเรื่องทั่วไปการข่มเหงเหล่านั้นมักจะเกิดขึ้นจากระดับของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นการเกิดขึ้นโดยที่รัฐบาลสั่งข่มเหงสั่งกลั่นแกล้งโดยตรงหรือเป็นการที่ยอมปล่อยให้คนทั้งหลายเข้ามาข่มเหงคริสเตียน ดังนั้นครับเปโตรเองกำลังเขียนถึงคริสเตียนที่ถูกข่มเหงถูกทรมานภายใต้เงื้อมือของรัฐบาลคนที่เขาเองจำเป็นต้องอยู่ใต้อำนาจ ไม่ต้องพูดถึงบรรดารัฐบาลที่ชั่วร้ายในสมัยนั้นครับอย่างเรื่องของกษัตริย์เนโรซึ่งเราเองทุกคนรู้เองเป็นอย่างดีคริสเตียนถูกกล่าวหาถูกใส่ความถูกใส่ร้ายด้วยไม่มีเหตุผลหรือมีหลักฐานเรื่องเรื่องนิดเดียวเรื่องนิดเดียวทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตไปหมด แล้วสุดท้ายครับเมื่อเกิดเรื่องเหล่านี้คนเหล่านั้นเจอเรื่องเลวร้ายมาก ถูกทำร้ายอย่างสาหัสหรือแม้กระทั่งถึงต้องตายเองก็ตาม ดังนั้นครับคำว่ารัฐบาลในสมัยก่อนครับมักจะสื่อถึงแนวคิดที่พูดถึงเลยฮะความเสื่อมทรามการใช้อำนาจอย่างไม่เป็นเหตุหรือบอกว่าฮะการคอร์รัปชันอย่างสูงสุด ดังนั้นถ้าเราเองเข้าใจภาพภาพนี้แล้วมาบอกว่าคุณคริสเตียนคนที่ติดตามพระเจ้าคุณเองควรจะต้องไปสวรรค์ดังนั้นขอให้ทุกคนเองยอมรับกษัตริย์ยอมรับรัฐบาลของเขา นี่เป็นเรื่องยากนะ เพราะว่ากษัตริย์และรัฐบาลเขาเองแตกต่างจากของเรามันเป็นอะไรที่แย่มาก แต่อาจารย์เปโตรถึงกับสั่ง สั่งเขาเหล่านี้ สั่งทันทีบอกว่าให้เราเองยอม ยอมอยู่ใต้อำนาจและคำว่ายอมอยู่ใต้อำนาจนี่ไม่ใช่แค่ยอมเฉยๆนะครับศัพท์คำนี้เป็นศัพท์การทหาร ที่พูดให้เราเองเหมือนกับเราสั่งลูกน้องที่เป็นเรื่องฮะบรรดาพลทหารของเราที่คนเหล่านี้จำเป็นจะต้องยอมจำนนและเชื่อฟัง นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าให้ ดังนั้นให้เราเองเรียนรู้ครับที่อยู่ภายใต้อำนาจ พูดตรงๆครับผมเองมีปัญหากับเรื่องนี้เยอะผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะยึดมั่นกับความว่าถูกต้องถูกผิดหลายครั้งผมต่อสู้กับเรื่องเหล่านี้มากมายและเจ็บตัวหลายครั้งแต่เมื่อเราโตขึ้นไม่ใช่เราเรียนรู้ว่าเราสู้ไปก็สู้เปล่าแต่เราเองเมื่อเราโตขึ้นและกลับมาทบทวนกับพระวจนะของพระเจ้าเราก็พบว่าชีวิตของเราเองไม่สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้า หลายครั้งรู้สึกว่าเป็นเราคือคนถูก แต่พูดตรงๆครับในความเป็นมนุษย์เวลาทะเลาะกันผมพูดเสมอ ในกอทะเลาะกับในขอในกอก็บอกว่าในขอผิดในขอก็บอกว่าในกอผิดสุดท้ายผมเริ่มเข้าใจว่าจริงๆแล้วปัญหาผมอยู่ตัวผมเองด้วยเรายังเป็นมนุษย์ที่มีความบกพร่องอยู่และมีมุมมองที่ลำเอียงเรามักจะคิดว่าตัวเองถูกมากกว่าผิด ดังนั้นพระเจ้าบอกไงฮะพระองค์ยอมจำนนกับผู้ที่พระเจ้าอนุญาตหรือผู้ที่แม้แต่มนุษย์เองแต่งตั้งขึ้นมาปกครองเรา เพราะบทบาทเหล่านั้นเพื่ออะไรครับลงโทษคนทำผิดยกย่องคนทำดี แต่เมื่อพูดถึงอย่างนี้ครับ อาจารย์แปลว่ายังไง แปลว่าเราต้องยอมทุกๆอย่างอย่างนั้นเหรอ ผมคิดว่าไม่ใช่ พระเจ้าบอกว่าการยอมตรงนี้ไม่ได้ยอมให้มนุษย์มีอำนาจเหนือพระเจ้า สุดท้ายแล้วเราเองจำเป็นจะต้องยำเกรงพระเจ้าอย่างสูงสุด ข้อสิบหกบอกว่าไงครับ จงดำเนินชีวิตอย่างเสรีชน แต่อย่าใช้เสรีภาพของท่านเป็นข้ออ้างเพื่อกลบเกลื่อนความชั่ว แล้วข้อแล้วข้อความถัดไปบอกว่าจงดำเนินชีวิตอย่างทาสของพระเจ้า ไม่ใช่ทาสของซีซ่า สุดท้ายครับ เราต้องเลือก ถ้าเราต้องเลือกเราต้องเลือกระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า คุณเลือกอะไรล่ะครับ ผมเองก็ต้องเลือกพระเจ้า แต่ไม่ได้แปลว่าเมื่อเราต้องเลือกระหว่างเขากับเรา ใครถูกหรือผิด เราก็ต้องเลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้าเหมือนกัน ด้วยการยอมเชื่อฟังคนที่พระเจ้าอนุญาต หรือคนที่มนุษย์แต่งตั้งให้มีอำนาจปกครอง เราเองต่อสู้ต่อสู้ด้วยการทำดี ไม่ใช่ต่อสู้ด้วยการทำร้ายและปะทะทำลายคนอื่น ถัดมาครับ ยอมให้เกียรติทุกคน เวลาอยู่น้อยแล้ว ผมอยากจะขออ่านสั้นๆครับในข้อสิบเจ็ด นี่เป็นข้อสรุปที่บอกว่า จงให้เกียรติทุกคนตามสมควร คือจงรักพี่น้องในพระคริสต์ จงยำเกรงพระเจ้า จงถวายเกียรติแด่พระเจ้า นั้นว่าง่ายๆครับ ให้เราเรียนรู้ที่จะยอมกับทุกๆคน แต่เป็นการยอมที่ยอมเป็นการยอมให้เกียรติกับทุกคน แล้วให้เกียรติตามสมควร หัวใจอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เกียรติทุกคน ใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตเรา เรียนรู้ที่จะให้เกียรติ แล้วให้เกียรติตามสมควร ไม่ใช่ปากหวาน ไม่ใช่โอเวอร์ ไม่ใช่พูดจนเขาเองรู้สึกว่าเราเองเชื่อถือไม่ได้ ดังนั้นครับ แนวปฏิบัติใหม่คืออะไร มีชีวิตที่บริสุทธิ์ มีชีวิตที่ดี ยอมรับสิทธิอำนาจ ให้เกียรติทุกคนตามสมควร ฟังไปถึงตรงนี้ครับ ขอพูดเรื่องประเด็นสุดท้าย เพราะเรื่องของการยอมรวมทั้งแนวปฏิบัติที่อาจารย์นรินทร์ว่ามา ดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไม่น่าทำเลยอ่ะ ทำไมเราต้องทำ ด้านสุดท้ายครับ ยอมรับแรงจูงใจใหม่ ทำไมเราต้องทำสิ่งทั้งหมดเหล่านี้ล่ะครับ อยากให้เราดูข้อที่สิบสามครับ ข้อสิบสามขึ้นต้นด้วยการบอกว่า โดยเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วถึงสั่งเราทั้งหลาย ถัดมาให้เราดูข้อที่สิบห้าครับ ให้เหตุผลกับเรา เพราะเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า ว่าง่ายๆครับ แรงจูงใจทั้งหมดที่เราทำไม่ใช่ทำเพื่อตัวเราเองเลย แต่ให้เราเองเรียนรู้ที่จะทำเพราะเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทำไมต้องเห็นแก่พระองค์ครับ เพราะพระองค์เองคือต้นแบบของการยอม ยอมอย่างสูงสุด ยอม ยอมเสียสละ สละถึงขั้นไหน สละถึงชีวิตของพระองค์ เพื่อสุดท้ายเพื่อคุณและผมจึงสามารถเข้ามามีฐานะใหม่นี้ได้ ถ้าเราเองยอมรับฐานะใหม่นี้ได้ ซึ่งมาด้วยการยอมของพระเจ้า เราเองควรจะเรียนรู้ที่จะยอมเช่นกัน เพราะเห็นแก่พระเจ้า ยอมไม่ใช่เพราะเห็นแก่คนอื่น ยอมไม่ใช่เพราะเราผิด ยอมไม่ใช่เพราะเราดีกว่า หรือไม่ใช่ยอมเพราะเขาดีกว่า หรือยอมเพราะเขามีอำนาจสูงกว่า แต่ยอมเพราะเห็นแก่พระเจ้า คุณเห็นแก่พระเจ้าไหมล่ะครับ คุณรักพระเจ้ามากเพียงพอไหมล่ะครับ คุณอยากจะมีชีวิตอยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้าไหมล่ะครับ ถ้าคุณอยากเป็นทั้งหมดนั้น พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าให้เราเองเรียนรู้ที่จะยอม ยอมที่จะเติบโต ยอมทนทุกข์เพื่อเราจะได้รับฐานะใหม่ เพราะสุดท้ายครับ ผมหวังและผมเชื่อว่าถ้าเราเรียนรู้แบบนั้นจริงๆ ชีวิตของเราเองจะเป็นชีวิตที่ถวายเกียรติกับพระเจ้า เป็นชีวิตที่คนทั้งหลายเห็น เป็นชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัย จนผมเชื่อว่าเป็นชีวิตที่พระเจ้าสามารถพูดเหมือนกับที่พระเจ้าบอกกับซาตานได้ว่าเจ้าเห็นโยบผู้รับใช้ของเราไหม ขอเรียนรู้ที่จะยอม ยอมเพื่อเติบโตเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าไปด้วยกันครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ โมทนาพระคุณพระเจ้า ขอบคุณพระองค์กับพระวจนะของพระเจ้า ที่สอนเราเองถึงอีกมิติที่สำคัญในชีวิตของเราเองทั้งหลาย ชีวิตทางการยอม ขอพระเจ้าจะให้เราเองเรียนรู้ที่จะยอม ไม่ใช่ยอมเพราะเพื่อผลประโยชน์ ยอมเพราะสู้ไม่ได้ แต่ยอมเพราะเรารู้ว่านี่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า ยอมเพราะเรารู้ว่าตัวเราเองแล้วได้รับฐานะใหม่นี้เกิดขึ้นจากการที่พระเจ้าทรงยอมเพื่อชีวิตของเราเองทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือเราให้เราทั้งหลายมีกำลังมีความสามารถที่จะก้าวผ่านสิ่งต่างๆเหล่านี้ เรียนรู้ที่จะมีชีวิตอย่างเป็นพระพร เติบโตขึ้นเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ตลอดไปด้วย ขอบคุณพระองค์อีกครั้งกับพระวจนะของพระเจ้า และขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังทุกคน ที่กำลังอยู่ในภาวะที่ไม่เต็มใจ เผชิญความตึงเครียดและไม่รู้จะก้าวต่อไป แต่ขอที่เราเองจะเรียนรู้ที่จะยอม ยอมอย่างถวายเกียรติกับพระเจ้า ยอมอย่างที่คนทั้งหลายจะเห็นได้ว่าเราเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงเป็นคนเหล่านี้ได้ เป็นคนที่ดีเช่นนี้ได้ เพราะพระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงทำกิจในชีวิตของเราเองทั้งหลาย อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน